เรื่องเล่าเรื่องหลอนตอนตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์ วัดกุฎีดาวเป็นวัดขนาดใหญ่สมัยอยุธยาตอนปลาย ปัจจุบันนี้มีสภาพเป็นวัดร้างที่มีตำนานอันเร้นลับ ในพระราชพงศาวดารอยุธยาไม่มีการบันทึกเอาไว้ว่าสร้างขึ้นมาตั้งแต่เมื่อใด วัดกุฎีดาวตั้งอยู่ในเขตอยุธยาตอนเหนือฝั่งนอกเกาะกรุงศรี ซึ่งเชื่อกันว่าคือชุมชนเมืองโบราณก่อนที่จะมีการสร้างกรุงศรีอยุธยาขึ้นมา นอกจากความสวยงามของสถาปัตยกรรมแล้ว ที่วัดกุฎีดาวแห่งนี้ก็มีเรื่องราวลึกลับที่เล่าเกี่ยวกับตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์ สืบทอดกันมาว่า ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม พระองค์เจ้าพีระพงษ์ภานุเดชทรงได้รับสมุดข่อยโบราณจากพระสงฆ์รูปหนึ่ง เป็นสมุดข่อยที่ด้านหนึ่งเขียนด้วยอักขระไทยโบราณด้วยสี แต่สีนั้นจืดจางลงจนเป็นสีขาว ส่วนอีกด้านหนึ่งนั้นเป็นผ้าเยื่อไม้เขียนด้วยอักขระโบราณด้วยหมึกสีดำ มีการวาดที่ตั้งของโบสถ์เจดีย์ของวัดกุฎีดาว แสดงถึงตำแหน่งที่ฝังสมบัติถึง สิบหก แห่ง จากนั้นพระองค์จึงทำเรื่องขออนุมัติการขุดค้นสมบัติดังกล่าว โดยใช้เครื่อง Mine Detector ตรวจหาแร่ใต้ดินบริเวณรอบๆวัดกุฎีดาว แต่ก็ต้องพบกับความแปลกใจเมื่อขุดลงไปตรงจุดที่ลายแทงระบุ กลับไม่พบอะไรเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ทั้งๆที่เครื่อง Mine Detector ก็ส่งสัญญาณบอกว่ามีของหรือแร่อย่างทองคำอยู่ใต้ดินแท้ๆ ซึ่งเครื่อง Mine Detector นี้มีความแม่นยำสูงมาก และสามารถตรวจหาแร่ต่างๆใต้ดินได้ลึกถึง ยี่สิบ เมตร นอกจากจะพบกับความผิดหวังแล้ว พระองค์เจ้าพีระและพระสหายซึ่งเป็นชาวต่างชาติก็ยังพบกับความน่ากลัว เมื่อได้เห็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์มาปรากฏตัวให้เห็นต่อหน้าต่อตา จากภาพที่เห็นนั้นเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่แต่งตัวแบบนักรบไทยโบราณ แต่ไม่มีหัว เท่านี้ยังไม่พอยังมีความน่ากลัวอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เมื่อพระองค์ทรงเสด็จกลับวัง ในกลางดึกก็มีเสียงคล้ายคนกำลังขุดดินอยู่รอบๆวังอีกด้วย การนี้ทำให้พระองค์ต้องเชิญพระอาจารย์ที่สำเร็จอภิญญามานั่งทางในช่วยดูให้ ซึ่งท่านอาจารย์ก็บอกว่าวิญญาณที่มาปรากฏให้พระองค์เห็นนั้นก็คือ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ที่เขาได้สาปแช่งแก่ผู้ที่มาขุดสมบัติของเขาทุกคน และในท้ายที่สุดการขุดค้นหาสมบัติที่วัดกุฎีดาวแห่งนี้ ก็ต้องมีอันยุติลง ครับผมและนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวของความลี้ลับน่าอัศจรรย์ใจที่ถูกเล่าขานสืบกันมาอย่างยาวนาน แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม